ลูกมือตายนะเออจอนตายเลยจอดมือจอดไปนี่แล้วคุณวะการนี่แหละการนี่แหละตีเบ็ดครับตีเบ็ดครับเดี่ยตีเซนนี่เข้เอิ่นเข้อเลี้ยงวะข้อเลี้ยงวะเฮ้ยเบ็ดไปตู้บ่อาติดก้อนขึ้นนึงทีนี้นี่แหละยืนนะการไปนี้แหละต้องเชือกระจองมีเองว้าว

Cảm này. các sáng. đã hẹn gặp lại. Cảm ơn các hẹn gặp lại. Ơ, ừ, hàng này hay nè vậy Cơ Còn... Móng vui là này, này Chắc đẹp, liêng quá à, สวยงามอากาศดีโอเคลองไปตกปลามากับทีมงานสมัยเมืองชรินคุณสายยันคุณสมัยหลายคนครับเดี๋ยวป้ายข้างบนปลาข้างบนอ่คุณสายมี่โยนบอไปครั้งไว้น้ำน้ำไหมคุณออกมาโยนบอ Mm. I how